หยุดฟังสักนิด Rich Mall จะเปลี่ยนชีวิตคุณ สร้างรายได้ง่ายๆ เพียงแค่ปลายนิ้ว วันนี้หญิงจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ถึงแพลตฟอร์มรูปแบบใหม่ของการทำเงินง่ายๆ ไม่ต้องสต็อก แล้วที่สำคัญค่ะ ไม่ต้องจัดส่งสินค้าเองทำยังไงน่ะล่ะคะ ก็ด้วยแพลตฟอร์มตัวนี้ที่ชื่อว่า Rich Mall ค่ะ ที่จะเปลี่ยนวิธีการทำเงินบนโลกออนไลน์ของพวกเราค่ะ ให้ง่ายขึ้น โดยที่วันนี้ค่ะ บริษัทนะคะจะมีระบบหลังบ้านที่จะจัดการในเรื่องของความยุ่งยากทั้งหมดนี้ให้พวกเราทั้งหมดเลย ด้วยสถานการณ์ตอนนี้ค่ะ เราไม่สามารถเดินทางได้ เราไม่สามารถไปส่งของได้ ตัดปัญหาเหล่านี้หมดไปค่ะ เพียงแค่วันนี้ทำง่ายๆ โดยการ sharing แชร์ลิงก์แชร์ไลฟ์สไตล์ค่ะ เท่านี้นะคะแล้วก็บอกต่อสิ่งดีๆค่ะ ด้วยแพลตฟอร์มตัวนี้นะคะ จะมีสินค้าซึ่งเราคัดมาแล้ว เพียงแค่เรากินดีใช้ดีนะคะ เราก็บอกต่อให้กับผู้ที่สนใจแพลตฟอร์มตัวนี้ค่ะ เริ่มต้นแพ็กเกจนะคะ เพียงแค่ 2,490 บาทค่ะ ซื้อกินซื้อใช้ให้เป็นปกติเลยนะคะ ไม่ต้องสต็อกสินค้าหนักๆ ไม่ต้องแบก ไม่ต้องจมสต็อกใดๆนะคะ ไม่ได้ลงทุนเป็นแสนเป็นล้าน เพื่อนของเราสนใจอยากจะมีรายได้หลาย ๆ ช่องทางเหมือนกันกับเรา เพียงแค่เรานะคะ แนะนำแพ็กเกจ 2,490 บาท ไปยังเพื่อนของเรานะคะ เราก็สามารถมีรายได้ return ถึง1 richer 600 บาทเลยทีเดียว แพ็กเกจ 2,490 บาทนี้นะคะ ไม่มีเพดานของรายได้ค่ะ เพียงแค่คุณบอกต่อค่ะได้ 1 รหัสหรือว่า1 richer นะคะก็ได้ return ถึง 600 บาท แปลว่าวันนี้ค่ะ ถ้าคุณขยันมากบอกต่อได้วันละ 5 วันละ 10 ก็คูณเข้าไปเลยค่ะ 3,000 6,000 12,000 30,000 ทุกๆ อย่างเป็นไปได้ที่ Rich Mall ค่ะ ด้วยสินค้านะคะที่เราคัดมาแล้วค่ะว่าทำการตลาดได้ง่าย ทานแล้วได้ผลจริงนะคะ ใช้แล้วเห็นผลจริงนะคะ วันนี้แค่ดีบอกต่อ sharing แชร์ลิงก์นะคะ ออกไปบอกให้เพื่อนของเรานะคะ ได้ทราบว่าวันนี้มีลู่ทางการทำเงินที่ง่าย ๆ แบบนี้เลย เราก็สามารถสร้างรายได้ได้ เพียงแค่เราอยู่ที่บ้านได้เลยค่ะ วันนี้พอจะมองเห็นภาพแล้วใช่ไหมคะ ว่า Rich Mall ตัวนี้ค่ะเป็นแพลตฟอร์มที่ง่ายมากๆ แล้วก็บอกต่อบวกกับมีระบบค่ะที่ส่งต่อได้ และ Rich Mall นะคะ ฉีกทุกกฎการทำตลาดออนไลน์แบบเดิมๆค่ะ ไม่ต้องกังวลเรื่องสต็อก ไม่ต้องคิดมากนะคะ ว่าจะไปหาเงินลงทุนมาจากไหน ด้วยเงินลงทุนเพียงแค่ 2,490 บาท หญิงก็เชื่อนะคะว่าจะสามารถทำรายได้ให้กับคนที่ขยันค่ะ แล้วก็ตั้งใจนะคะตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักหลายหมื่นบาทต่อวันค่ะ บวกกับนะคะแพลตฟอร์มนี้ที่เราสร้างเครื่องมือมาเป็นอย่างดี แล้วเชื่อมั่นค่ะว่าทุกๆสิ่งนะคะเป็นไปได้บวกกับสินค้าค่ะที่ขับเคลื่อนได้ และด้วยองค์ประกอบของแพลตฟอร์มเรานะคะ ที่ง่ายมีระบบและส่งต่อได้ได้ผลลัพธ์จริงหญิงเชื่อมั่นค่ะ ว่าใครก็ตามนะคะที่แค่ตั้งใจมุ่งมั่นแล้วก็มีใจค่ะก้าวเท้าเข้ามาในแพลตฟอร์ม ที่ชื่อว่า Rich Mall คุณจะได้ความมั่นใจ คุณจะได้เครื่องมือที่ทำงานง่าย และที่สำคัญค่ะ ได้ผลลัพธ์จริง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัว Rich Mall ค่ะ